สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะ เด่น10หน่วยบนนะคะเทียบชน2สูตรนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางจิตและความน่าจะเป็นเท่านั้นจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะ ผลรางวัลนะคะออกมาแล้วนะคะสำหรับ รางวัลที่1นะคะ669843นะคะ3ตัวบนออก843นะคะ2ตัวล่างนะคะออก61นะคะ ก็งวดที่แล้วเนี่ยก็ไม่ได้ทำคลิปให้สมาชิกนะคะได้เต็มที่นะคะตอนแรกก็ ปริ้นพวกปักหลักพวกครบล่าง5ตัวหลายๆสูตรนะคะปริ้นไว้นะคะ ทางเลขดับด้วยนะคะก็กะจะลงสูตรให้สมาชิกนะคะแต่ว่าก็ติดปัญหานะคะ เป็นหวัดนะคะเวลาหวัดเนี่ยก็จะน้ำเสียงนะคะไม่มีนะคะเสียงแห้งนะคะตอนนี้ก็ยังไม่หายนะแอดต้องอาศัยนะคะ <coughs> จิบยานะคะ ยาแก้ไอไปด้วยนะคะไม่งั้นทำคลิปไม่ได้นะคะอันนี้เนี่ยเสียงเริ่มมานะคะแต่ว่าก็ ยังไออยู่นะคะก็เลยเดี๋ยวมาทำคลิปให้กับเพื่อนๆสมาชิกก่อนเนาะงวดที่แล้วก็ ถ้าเป็น VIP นะคะก็จะ ชุดเดียวเนี่ยวัดดวงเนี่ยแอดให้ไปที่439นะคะก็น่าเสียดายนะคะที่8นะคะมันเขามาแทน9เนาะผิดไปตัวหนึ่งส่วนข้างล่างชุดวัดดวงเนี่ยแอดให้ไปที่63นะคะหลัก16หลักหน่วย3นะคะก็ออก61นะคะก็ผิดหลักหน่วยนะคะก็น่าเสียดายนะคะ ชุดวัดดวงนะคะ <coughs> แต่ว่าสูตรเนี่ยที่แอดลงให้ทาง YouTube นะก็มีสูตรที่เข้ามาก็ถือว่าเยอะอยู่นะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นนะคะจาก เลขเด่นนะคะ10หน่วยบน เทียบชน2สูตรเลยนะแอดจะลงคลิปให้ รวดเดียวเลยนะคะสำหรับสูตรที่ เดินของงวดที่แล้วนะคะก็มีหลายสูตรนะคะส่วนสมาชิกที่ยัง ติดตามช่องมีการมีรวยสูตรหวยฟรีนะคะก็ให้มาติดตามที่ช่องนี้เป็นหลักก่อนนะคะเพราะว่าช่วงนี้สุขภาพไม่ค่อยดีนะคะช่องมีการมีรวยสูตรหวยฟรีเนี่ยช่องสำรองเนี่ย อาจจะลงคลิปน้อยนิดนึงนะคะอาจจะมายึดที่ช่องสูตรหวยรวยทรัพย์ไว้เป็นหลักก่อนนะคะ ก็สมาชิกนะคะถ้าติดตามทั้งสองช่องก็จะได้เห็นทั้งสองช่องอยู่แล้วนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูสูตรของ งวดนี้กันนะคะเรามาทำนะคะ10หน่วยบนเทียบชน2สูตรนะคะก็จะเป็น ปักแบบ เด่นแบบ3ตัวนะคะเทียบชน2สูตรนะคะ เดี๋ยวเรามาดู guideline กันสัก นิดก่อนนะคะ อันนี้เนี่ยแอดยกตัวอย่างของงวดที่แล้วเนี่ยมาให้5งวดนะคะตั้งแต่งวดที่ออก662นะคะ <coughs> ชนที่2นะคะส่วนตัวกันในกรณีตัวชนไม่มาก็คือการ17 10 47 40 4คู่ชุดไปกลับนะคะ ออก662นะคะ <coughs> ก็เข้ามานะที่2นะคะ ตอนแรกก็ว่าจะพักเสียงให้หายก่อนนะคะแล้วค่อยมาทำคลิปนะคะแต่ว่าก็มันจะไปชนกันนะคะกับ ลงสูตรให้ V1 V2 นะคะก็เลยต้องมาทำคลิปก่อนนะคะเพราะว่า V1 V2 เนี่ยก็จะเริ่มนะคะส่งสูตรนะคะ V1 จะเริ่มส่งสูตร ให้วันที่5นะคะ สำหรับสมาชิกที่ขอมาแล้วนะคะส่วน V2 เนี่ยก็จะส่งสูตรนะคะ วันที่8นะคะแล้วก็ชุดสรุปวันที่9นะคะสำหรับ V2 นะคะ อันนี้มาที่ตัวชนนะคะ2งวดต่อมาชนที่5การ60 63 80 83นะคะผลวันออกมาที่665นะคะงวดนี้ก็มาตัวชนนะคะงวดต่อมาชน02กัน97นะคะผลวันออกมาที่962นะคะมาตัวชนนะคะงวดต่อมาชนที่4นะคะกัน17 19 27 29นะคะ ออกที่044นะคะก็เข้ามานะคะที่4 <coughs> งวดต่อมานะคะกัน92นะคะชน92นะคะกัน04นะคะออก221นะคะ <coughs> ก็เข้ามานะคะที่2นะอาจจะ พูดติดๆขัดๆแล้วก็ไอเนี่ยก็ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนสมาชิกด้วยค่ะ <coughs> บางคนก็อาจจะมองว่าเอ๊ะทำไมแอดป่วยบ่อยจังป่วยไม่อยากลงคลิปให้สมาชิกหรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่นะไม่มีใครอ้างว่าตัวเองป่วยค่ะไม่มีใครอยากให้ตัวเองป่วยนะคะแต่ว่าก็ <coughs> ป่วยจริงๆนะแต่ว่าสุขภาพก็ต้องมาก่อนนะคะ งวดที่ผ่านมานะก็ชนกันที่4นะคะตัวกันคือ37 39 67 69นะ ชุดที่แอดชอบเนี่ยจะอยู่ที่39นะคะและถ้า4มาน่ะชุดที่แอดชอบนะคะก็จะเป็นที่49นะคะก็น่าเสียดายนะที่เขาออก43นะคะแต่ว่า3ก็เด่นไง3ก็เด่น4ก็เด่น9ก็เด่นเนี่ย เด่นอยู่3ตัวนี้นะคะแต่ว่าแอดก็เลือกไปที่3กับ9นะคะเด่น <coughs> แล้วก็4แต่ว่าคือตอนที่เอาไปจับคู่เนี่ยไม่ได้จับคู่ที่43ให้เป็นหลักนะ ก็คิดว่าถ้า3มาก็39ถ้าสมมุติว่า4มาก็49คิดไปแค่นั้นไงก็เลย ออก43เนาะ <coughs> ผลรางวัลออกมาที่843ก็เข้ามาตัวชนแบบนี้นะคะเราไปดูสูตรกันเลยนะคะ สูตรที่1เนี่ยสถิตินะคะ45งวดนะคะเริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออก411นะคะ เด่นที่891นะคะเข้ามานะคะที่1งวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่346นะคะออก843อันนี้เข้ามา2ตัวนะคะ43สูตรเราจะใช้หลักพันร้อยบนร้อยหน้าครั้งที่1 10หน้าครั้งที่1 6ครั้ง หน่วยหน้าครั้งที่1 3ครั้ง10หน้าครั้งที่2 2ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่2 2ครั้ง ร้อยท้ายครั้งที่2 10ท้ายครั้งที่2และบวกข้าวที่9ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า2หลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะ9บวก8เท่ากับ7 7บวก2เท่ากับ9 9บวก8เท่ากับ7 7บวก6ก่อนนะคะ7บวก6เท่ากับ3 3บวก2เท่ากับ5 5บวก8เท่ากับ3 3บวก0เท่ากับ3 3บวก8เท่ากับ1 1บวก6เท่ากับ7 7บวก5เท่ากับ2 2บวก9เท่ากับ1 1บวก1เท่ากับ2 2บวก2เท่ากับ4เราจะได้นะเด่น10หน่วยบนในสูตรที่1นะคะ1 2 4เราไปดูสูตรที่2กันนะคะ สูตรที่2นะคะสถิตินะคะ43งวดเริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออก652เด่น257นะคะอันนี้เข้ามา2ตัวนะคะ25งวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่479ผลรางวัลนะคะออกมาที่843เข้ามาที่4สูตรเราจะใช้ร้อยบนหน่วยล่าง ร้อยบนหน่วยบนหน่วยล่าง2ครั้งอาจจะเบลอๆนิดนึงนะคะกินยาเข้าไปเยอะเนาะ หน่วยล่าง2ครั้ง10หน้าครั้งที่1 10หน้าครั้งที่2หน่วยหน้าครั้งที่2 3ครั้ง ร้อยท้ายครั้งที่1ร้อยท้ายครั้งที่2 10ท้ายครั้งที่2 2ครั้งและบวกค่าคงที่9 8บวก3เท่ากับ1 1บวก2เท่ากับ3 3บวก2เท่ากับ5 5บวก5เท่ากับ0 0บวก7เท่ากับ7 7บวก0เท่ากับ7 7บวก6เท่ากับ3 3บวก0เท่ากับ3 3บวก9เท่ากับ2 2บวก3เท่ากับ5 5บวก2เท่ากับ7เราจะได้นะคะเด่น10หน่วยบนในสูตรที่2นะคะ2 5 7ครบแล้วนะคะ2สูตรนะคะเดี๋ยวเราไปทำการเทียบชนนะคะ สูตรที่1ของเราได้ที่1 2 4สูตรที่2 2 5 7นะคะในงวดนี้เขามีตัวชนนะคะ ตัวที่ชนนะคะก็คือ2เพื่อนๆชอบไหมนะคะเด่น10หน่วยบนในงวดนี้นะคะวิ่ง2นะคะตามสูตรเก่านะคะ ถ้าชอบนะก็นำไปใช้นะคะ เรามาดูตัวกันนิดนึงนะคะ กันก็คือตัวที่ไม่ชนนะคะจับคู่นะคะ15 17 45 47นะคะ ชอบ2นะคะตัวชนก็เลือก2ไปนะถ้าชอบตัวกันก็15 17 45 47นะคะ4คู่ชุดไปกลับนะคะในงวดประจำวันที่16ธันวาคม2567นะคะ จาก43งวดนะคะชนแล้วไม่มานะคะ8งวดนะคะอันนี้จะเป็น43แล้วเนาะ43นะคะเพราะว่างวดที่แล้วเนี่ยชนมาเนาะก็จะเท่ากับว่า43งวดเนี่ยชนไม่มานะคะ8งวดนะคะในงวดนี้เนี่ยจะลุ้นตัวชนนะคะหรือว่าตัวกันนะคะก็ต้องพิจารณานะคะ นำไปเสี่ยงนะคะด้วยตัวของเพื่อนเองนะคะเดี๋ยวค่อยรวบรวมข้อมูลไปก่อนก็ได้นะคะค่อย <coughs> เลือกตัดสินใจนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ